สวัสดีวันศุกร์ค่ะพี่น้องที่รัก สวัสดีตอนสายๆนะคะ ก็ยังอยู่ในไออุ่นของ พี่น้องที่ถูกรางวัลที่มีความสุขนะคะ ก็ดีใจกับพี่น้องเนาะเมื่อวาน วันนี้ก็คงได้รับเงินกันฉลองชัยกันแบบว่าครบถ้วนแล้วเนาะ แล้วก็ท่านที่เดินทางไกลก็คงกลับบ้านโดยปลอดภัยสวัสดิภาพ ก็ดีใจกับพี่น้องนะคะ แล้วก็งวดนี้อาจารย์ก็ทำชุดคัดเล่นมาให้นะคะ วางอยู่ตรงนี้พี่น้องแคปได้เลยนะ ขยายเอานะ ถ้ามันไกลถ้ามันสูงไปเดี๋ยวอาจารย์ขยับลงนิดนึงก็ได้ พี่น้องก็คัดเอาไว้เพราะว่าอันเนี้ยหวยออกวันที่ 17 เนาะ 17 มกรานะคะ ก็ออก 209 เนาะ ก็พี่น้องก็ทำตามนี้เพราะว่ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เลขจะไม่อยู่ที่เดิมนะคะ เอาอันเก่ามาเล่นไม่ได้ตามที่บอก แล้วก็อย่าลืมกลับทุกครั้งเพราะว่าเลขเนี่ยมันจะกลับนะคะ มันกลับได้ทุกอย่างเปลี่ยนได้ทำได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยเขาจับเลขเนาะ มันอะไรมันก็เปลี่ยน บางทีเลขที่เราทำเราอะไรมันก็บางทีก็ย้ายไปจับไปได้ใครได้จับหลักสิบหลักหน่วยก็อาจจะย้ายไปอยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นบนลงล่างล่างขึ้นบนมันมีสิทธิ์ที่สุดเลยตอนเนี้ยมันเราเป็นหวยคำนวณเนาะว่าตรงเนี้ยมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาจับแล้วว่าคำนวณบางทีก็พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินได้เหมือนกัน พี่น้องต้องเข้าใจเนาะอ่ะแต่สูตรอะยังไงก็เข้ามันอยู่ในนั้นแหละ จับยังไงก็ไปไม่พ้นกันหรอกอ่ะให้อีกรอบนึงกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หลักร้อยพี่น้องค่ะอ่ะวางตรงนี้ของเกณฑ์อ่ะหลักร้อย มี 1 มี 9 มี 7 นะคะ พี่น้องอย่าลืมหลักร้อยเนี่ย เอาไปซื้อลอตเตอรี่เลือก 3 ตัวหน้า 3 ตัวท้ายให้ดี พี่น้องจะรวยจะปัง งวดนี้ก็มีคนปังนะ ก็ส่งให้ดูอ่ะซื้อลอตเตอรี่โดยที่ไม่ได้ถามอะไร ไม่ได้ดูอะไรเลย เลือกแต่หลักร้อยอย่างที่อาจารย์บอกว่างั้น เขาก็ได้โชคนะคะ อันนี้ก็ของงวดนี้นะคะ วันที่ 17 เดือนมกรานะคะ พี่น้องก็แคปเอาไว้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เนาะพี่น้องถ้าท่านใดที่เข้ามาใหม่เนาะเนี่ยมันจะออกกลับแบบนี้นะคะเนี่ย บางทีก็กลับพี่น้องเล่นกี่หางก็8หางก็กลับหน่อยเนี่ยบางทีเนี่ยออกกลับเห็นไหมคะ บางทีก็มีกลับให้เนาะ บางทีก็ไม่ต้องกลับเลยตามนี้ ตัวใหญ่อาจารย์พยายามทำบรรทัดใหญ่ที่สุดนะให้พี่น้องได้ เลือกเอาชอบเลขอะไรมีอยู่ในใจแล้วก็จัดไปเนาะ ก็ให้ดูท่านใดที่เข้ามาใหม่งวดที่ออกผ่านมาเมื่อวาน นี่คือ อาจารย์ให้5กับ1ออก51นะคะ ออก51แล้วก็เลขหลัก10มี1มี2มี3มี4มี5เข้าทั้งหมดเลย เอามาแถมมาหน่วยด้วย1เนาะ ก็พี่น้องดีใจกับพี่น้องด้วยที่ได้รับเต็มเต็ม VIP อาจารย์บอกแล้วทุกคน VIP อ่ะอยากเข้าอยากรวยก็เข้ามาไม่ต้องเขินอายไม่ต้องกลัวว่าเอาเข้ามาแล้วจะได้ไหม ทุกคนเขาได้คุณจะไม่ได้อยู่คนเดียวเป็นไปไม่ได้เพราะว่าอะไร ดวงตามกันมันเป็นอยู่ที่อาจารย์เนี่ยเลือกเลข ดวงที่อาจารย์นี่แหละเลือกเลขให้แล้วก็ นอกจาก มีอีกแนวหนึ่งเหมือนกัน ถ้าคัดตัวเล่น อย่างอาจารย์ให้ไป5หางเนี่ยอย่างงวดที่แล้วเนี่ยอาจารย์ให้ไป5หางแล้วก็อันเนี้ย51เนี่ยมันอยู่ในตัวแดง ดอกจันสีแดงอาจารย์ก็จะทำดอกจันแบบเนี้ย สีแดงให้ ในหวยที่คัดให้จัดให้ชอบเลขอะไรอาจารย์จะจัด5หางเขียนดอกจันสีแดงของ VIP ให้ไป นอกจากท่านไปดูที่อื่นแล้วท่านดื้อรั้นนะท่านไม่เล่น อันนี้เท่ากับดวงของท่านจริงๆดวงตกจริงๆดวงซวยจริงๆบอกว่างั้นเถอะเขาให้เล่นกันเขาเล่นตามกันหมดเลยท่านไม่เล่นท่านเลือกเล่นอันนี้ ถือว่าดวง ดื้อรั้นอย่างนั้นนะไม่ต้องเข้ามา อาจารย์ไม่อยากได้เงินของท่านหรอกนะเพราะว่าอาจารย์กลัวท่านเสีย เพราะว่าถ้าท่านดวงดื้อดวงไม่ตามใครเขาอย่างเงี้ย ไปทำหวยเองเราเล่นเอง จะดีกว่าเพราะว่าถ้ามาแล้วก็มาคัดเอาเลขตัวรองตัวดับที่ท่านไปเอาของคนอื่นมาแล้วท่านมาเล่นอันนี้เสียเงินฟรี เพราะฉะนั้นใครที่เชื่อว่ามาตามคนอื่นเขารวยแล้วเราต้องรวยตามเขาอันนี้เข้ามาได้ แล้วก็เข้ามาก็ เบอร์โทร อาจารย์เอาเบอร์โทรไปไว้ไหนแล้วล่ะนี่อยู่นี่ อ่ะใครอยากเข้ามา VIP หรือว่าอยากได้อะไรอยากได้ปีเสียอยากซื้ออะไรอยาก ซื้อกาแฟลดความอ้วนปีใหม่อยากเปลี่ยนชีวิตใหม่ อยาก เปลี่ยนเสื้อผ้าสวยๆใส่หุ่นเซ็กซี่ slender ก็ สูตร100 โลพี่น้อง อาจารย์รดานะคะกาแฟ ของอาจารย์รดานะคะอันนี้แน่นอนชัวร์ลดแน่ๆเพราะว่าเป็น ผลไม้31ชนิด ทานแล้วเป็นยาระบายด้วยลดไขมันลดหลายๆอย่าง สิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายแล้วทำให้หุ่นดีและให้แข็งแรงด้วยนะไม่เป็นความดันไม่เป็นเบาหวานพวกนี้ลดได้หมด ที่แล้วงวดนี้นี่ 9 0 2 5ไม่มา เพราะว่าข้างบนเนี่ยบางที <laughs> พูดไม่ได้ พี่น้องก็พยายามหน่อย ก็ชอบอันไหนก็จัดไปนะคะเดี๋ยวจัดให้นะพรุ่งนี้อาจารย์จะทำเลขบนเลขล่างมาให้ อันนี้ล่าง ไม่มีในสารบบนะ อาจารย์คัดออกมา มีเลขเด่นเยอะนะเต็มเนี่ยแต่อาจารย์ไม่เอา3เนี่ยเต็มเลย นะ2เนี่ยเต็มเลย แต่อาจารย์คัด1ออกมามีแค่3ตัว5ก็มี3ตัวนะคะคัดออกมาให้พี่น้อง ออก5 1ให้วิ่ง5กับ1ดีใจกับพี่น้องด้วย รอบนี้รวยเต็มๆแล้วก็งวดหน้าพี่น้องฟังเสียงอาจารย์ ฟังเสียงอาจารย์ว่างวดหน้ามั่นใจขนาดไหนมั่นใจมาก เตรียมรับเงินกันอีก VIP เตรียมรับเงินกัน ได้แน่ๆ สรุปว่าได้แน่ๆ มั่นใจมาก อ่ะแล้วก็ ตรงนี้ยังไม่ได้ทำให้นะแผ่นเนี้ย บางคนชอบตังเลย อาจารย์จัดให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวจัดให้อันนี้ก็เข้าดี ไม่ค่อยผิดนะ ก็แล้วแต่คนโชคลาภเลือกเนาะ อ่ะยังไม่มีให้ยังไม่ได้เขียนมาเนาะ แล้วก็ สูตร พี่น้องอยากได้สูตรโต๊ดสูตรดับสูตรกำลังวันหรือว่า เบิ้ลหามเตา อยากได้อะไรทักเข้ามานะคะ อาจารย์ก็จะได้ตรงนี้แหละพี่น้องเอามา ช่วยเหลือและได้ทำบุญบ้างเนาะช่วยเหลือคนที่ยากไร้แล้วก็สิ่งที่อาจารย์ ได้ทำก็คือ ขายของทุกสิ่งทุกอย่างแต่เลือกมาเลือกเฟ้นมาให้พี่น้องได้ใช้ของดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือว่ากะปิน้ำหอม วิตามิน แล้วก็ยังให้อยู่นะอาจารย์ยังให้อยู่นะคะ เนี่ย เกี่ยวกับนักสัตว์เนี่ยเพราะมันมีตั้งพวงหนึ่งเนี่ย ใครอยากได้อะไรซื้อของอาจารย์อาจารย์จะแจกให้แล้วก็เวลาซื้อของมาแล้วก็บอกอาจารย์ว่าอยากได้อะไรอยากได้นักสัตว์อะไรเป็นตัวอะไรเป็นกระต่ายเป็นแพะเป็นม้าเป็น อะไรต่ออะไรเนี่ยถ้าพี่น้องอยากได้ก็เหลือไม่ครบกระต่ายก็มี นะ นี่ม้า กระต่ายตัวใหญ่ ม้าขาวก็มีอ่ะอยากได้อะไรก็ทักมาเนาะ พี่น้องถ้าช่วยซื้ออาจารย์ก็จะให้ของขวัญเป็นหยกเย็นมากๆเลยพี่น้องหยกแท้ๆจากพม่าผ่านจากปลุกเสกแล้วเนะเอาไปไว้ใส่กระเป๋านะคะ เนาะใครอยากได้ก็ทักเข้ามาของอันเนี้ย1,000 กว่าบาทอยู่แล้วแต่ซื้อของแค่1,000จะได้ของ1,000 กว่าบาท เท่ากับอาจารย์ไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่าเรามีของอยู่แล้วเราก็อยากให้เนาะ ก็ ตอบแทน กัน อยากให้ของขวัญกันนะคะ พี่น้องก็มีอะไรก็ทักทายเข้ามานะคะ อยากได้หยกอยากได้อะไรก็ยังพอมีอยู่นะ เป็นหลากสี สีแดงสีแดงเข้มก็มีนะ ก็เสร็จสีแดงสด แล้วก็มีเป็นสามสีหยกเจ้าแม่กวนอิม อันนี้รู้สึกว่าจะเหลืออันทั้งสองอันเท่านั้นนะ เป็นสามสี ที่เขาไว้ทำใส่คล้อง พระหัตถ์สายประคำอันนั้นใครอยากได้อะไรก็ทักเข้ามา ทักเข้ามา เข้ามาคุยกัน อยากมีโชคมีลาภอยาก เริ่มต้น เรื่องใหม่ๆ เป็นเศรษฐีใหม่เหมือนที่เขาเป็นส่งท้ายก็เข้ามาเป็นสมาชิกกัน VIP นะคะ พี่น้องโชคดีอาจจะได้คุยกับอาจารย์นะ ถือว่าดวงสมพงษ์กัน 0624513242 0945985978 เนาะเบอร์โอนเบอร์เดียวนะคะ ใครอยากให้อยากโอนเข้ามา อยากมา ที่แล้วเนาะอาจารย์ก็ไปทำบุญปีใหม่ พี่น้องก็ฝาก โอนฝากมาก็ไปทำบุญโลงศพ ซื้อผ้าซื้อบริจาคอะไรโรงพยาบาลหลาย ๆ อย่าง อาจารย์ก็ไปทำ สิ้นปีเนาะก็วันนี้ก็ยังเหลืออีกสัญญากับพี่น้องว่าจะทำบุญอีกวันหนึ่งวันนี้วันที่3แล้ววันศุกร์เป็นวันดี ใครอยากทำก็ ฝากกันเข้ามาเบอร์นี้นะคะ อาจารย์ก็จะ ไปทำให้ซื้อข้าวสารนะคะ ซื้อข้าวสารในโรงเจเขาเอาไปทำทุนไปทำทานแจกทานพี่น้อง โรงเจเนี่ย ได้จริงๆเวลาเขาทำแล้วเวลาเขาทำบุญเทกระจาดหรือว่าทำบุญแจกอะไรเงี้ยมันเป็นบุญกุศลให้คนจนได้กินนะได้กินได้ใช้กันใครอยากทำก็ได้เป็นพลังบุญเพื่อจะได้เพิ่มพูนทรัพย์สินต่อไปใครอยากทำก็ทำนะคะอ่ะตามนี้เนาะอาจารย์ก็มาให้2อย่างวันนี้ คือชุดคัดเล่นและหลักร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ สูตรบนล่างนะคะเนาะเด่นอะไรพี่น้องก็จะได้ เอาไปจัดกัน ซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ตามด้วยเลขวิ่งเลข2ตัว ก็จัดไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าอาจารย์ก็ มันก็มีธุระที่ต้องทำเยอะแยะนั่งทำอย่างเดียวไม่ได้เนาะชีวิตต้องดำเนิน ก็พี่น้องรอตามสเต็ปนั่นแหละค่ะตามที่เคยให้กันเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันไว้จะได้หากันเจอเบอร์โทรแคปเอาไว้อยากทำอะไรก็ทำอาจารย์ก็หวังว่าจะมีนางฟ้าขี่ม้าขาวมาช่วยอุดหนุนนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะวันนี้ที่ เข้ามาติดตามกันแล้วก็ขอบพระคุณที่หลายๆท่านเข้ามาอวยพร ขอพรปีใหม่จงกลับไปสู่ท่านให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองตามที่ท่านให้มานะคะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะขอให้พี่น้องประสบแต่โชคดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ